โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็กลับกันมาอีกแล้วกับ Total War Shogun 2 ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น Historical ที่ เซกิฮาระกัน ซึ่งเป็น Historical Battle สุดท้ายของเราที่เราจะเล่น เพราะว่าไอ คิซุกาวะวากุชินี่ผมไม่ค่อยอยากเล่นสักเท่าไหร่ ผมพูดตามตรงเลย ผมถนัดพวก Canon Bune ไม่ก็นานบันเทปชิดมากเลย เพราะว่าพวกคุณก็รู้ใช่ไหม มันเป็นปืนใหญ่ และทุกครั้งที่ปืนใหญ่ยิงออกมานั้น รู้สึกดีเป็นบ้าเลย โอเค ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงเซกิฮาระที่เราจะสู้กัน ซึ่ง เซกิฮาระพวกคุณน่าจะเคยได้ยินกันอยู่นะ ที่โทกุกาวะนั้นได้ทำการยึดครองญี่ปุ่นได้อะโดยที่การนำทัพของโทกุกาวะนั้นก็มีทางด้านของโทกุกาวะริเยยาสึและก็คนที่ น่าจะ ลืมไม่ลงของชาวญี่ปุ่นเลยนั่นคืออิชิดะมิสึนาริ โอเค แล้วก็เราจะได้ควบคุมไปทางด้านของโคบาย ยาคาวะฮิเดยากิแล้วก็นะ ก็ใช่แหละ เป็นฝั่งจักรพรรดิเนี่ยแหละ <laughs> ก็เป็นฝั่งแพ้แหละ แต่ก็นะ ถ้าตามประวัติศาสตร์จริงก็คือโทกุกาวะนั้นชนะอย่างที่เขาบอกอะแต่เราได้เล่นฝั่งแพ้แล้วเราก็ต้องทำให้ชนะนั่นเอง โอเค ก็ไปกันเลยดีกว่า
Lord Mitsunari arrived at Sekigahara before Lord Ieyasu and camped on Mount Sasao. During the night, Ieyasu's men made the difficult journey around Mount Nangu and entered Sekigahara, all the while hidden by a heavy mist. Such was the mist that leading units on both sides accidentally and briefly clashed. As the mist burnt away, I could see Lord Ieyasu's command post set up at the foot of Mount Nangu. His men took their positions on the battlefield. The young Lord Hideaki has taken an excellent position on Mount Matsuo. However, there are rumors of a plot by Hideaki to betray Lord Mitsunari. I, Otani Yoshitsugu, have placed my troops in front of Lord Hideaki's force. I'm concerned that other betrayals and insults will bear fruit. Will Lord Shimazu fight after the insults he endured from Lord Mitsunari? Only time will tell.
โอเคก็อย่างที่เขาบอกเนี่ย เกมนั้นได้ spoil แล้วว่าทางด้านของ โคบายากิโคบายาคาวะ ฮิเดยากินั้นจะ ทรยศเรา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา มีเป็นทางด้านของ คาตานะซามูไร2กองอยู่ตรงนี้ ซึ่งผมเดาว่าน่าจะวิ่งตามไม่ทัน เพราะฉะนั้น พวกคุณน่าจะพอเดาได้ใช่ไหมว่าผมจะทำอะไร แล้วก็ยาริอาชิการุกองนี้ผมก็ว่าไม่น่าวิ่งทัน เดี๋ยวเราให้ยาริอาชิการุกองนี้ เตรียมตัวตลบหลังเลยแล้วกันนะ <laughs> เตรียมตัวตลบหลัง โอเค แล้วก็ส่วนที่เหลือก็ เดี๋ยวจัดทัพแป๊บหนึ่ง กองนี้มาอยู่ตรงนี้ แล้วกองนี้ก็มาอยู่ตรงนี้ โอเค ก็เหตุการณ์ ที่ผู้คนน่าจะเคยได้ยินอยู่นะ นั่นคือการหลบหนีของชิมาซู ก็จากสงครามครั้งนี้เนี่ยแหละ โอเค เดี๋ยวเราจะจัดทัพอย่างนี้แล้วกันนะ อย่างนี้ แล้วก็เราจะเหลือกอง ยาริอาชิการุอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็เอามาใส่ตรงนี้ แล้วก็เหลือคาตานะซามูไรอยู่2กอง นั่นคือตรง2กองนี้ โอเค แล้วก็เหลือเป็นทางด้านของ คาตานะคาวารี เพราะฉะนั้นก็เอามาไว้ด้านบนนี้ แล้วก็ ทางด้านของมิสึนารีก็ มาอยู่ข้างๆกับทางด้านของ ชิมาซู โดยที่นำมาโดยโยชิ โอเค ตัวหนังสือเล็ก <laughs> ผมมองไม่ทัน <laughs> โทษที โอเค ก็น่าจะนำกองทัพอย่างนี้นะ โอเค ทุกกองก็เดินทางกันไปประจำจุดของตัวเองละ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะให้สักหนึ่งกองยาริอาชิการุนั้นมาคอยดักตรงนี้แล้วกันนะ เพราะว่าตรงนี้นั้นเขาสามารถที่จะบุกมาได้ มียาริอาชิการุกองไหนที่พอว่างไหม ก็ว่างกันหมดแหละ เอาเป็นกองนี้คอยให้มาดักตรงนี้เลยแล้วกันนะ โอเค ก็เอาเป็นรูปแบบนี้ เตรียมตัวไว้ เตรียมตัวไว้ก่อน เตรียมตัวไว้ก่อน โอเค กองนี้ก็เป็นอันนี้ แล้วก็ที่เหลือก็ให้มาประจำที่ โอเค ทุกกองก็น่าจะใกล้ถึงที่ละ โอเค ถึงที่ละ โอเค เขาวิ่งมาแล้วก็รอดกันอยู่ โอเค อย่างน้อยก็รอด ถ้าหากคุณสงสัยว่าทำไมผมถึงเอาทหารมาไปด้านบนก็ คุณน่าจะพอเดาได้นะว่าผมไม่ได้เอากองไหนมาไว้อยู่ตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นก็เอากองทหารมาดักไว้ด้านบนก่อน แล้วก็จะมีแนวอยู่2แนวนั่นคือแนวตรงนี้ แล้วก็แนวตรงนี้ โอเค ทางด้านของโทกุกาวะนั้นได้ยึดเนินตรงนี้ไปละ โอเค ส่วนที่เหลือก็วิ่งตาม ที่เดินเหมือนเดิมเลยฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะวางแผนใหม่ ก็คือให้กองคาตานะซามูไรมาอยู่ตรงนี้ ให้เป็นการ์ดโหมด แล้วก็ทางด้านของยาริอาชิการุ ก็ให้มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไปเจาะหน้าเขาเลย <laughs> แล้วก็พวก ทหารกองนี้ส่วนใหญ่ก็ให้เป็นการ์ดโหมดก่อนแล้วกัน โอเค ทุกอย่างก็น่าจะพร้อมแล้ว โอเค ทุกกองก็น่าจะพร้อมแล้ว โอเค ตรงนี้ เตรียมพร้อมได้เลย เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม เดี๋ยวหน่อยทางด้านของโทกุกาวะก็จะข้ามมาทางนี้ละ โอเค เตรียมตัว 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 แล้วทหารม้าเราโอเค ติดสถานะ หลบซ่อนแล้ว โอเค โอเค ขอดูทางด้านของชิมาซูหน่อยนะ โอเค ก็เตรียมพร้อมกันเต็มที่เลย โอเค มัดนี้ก็เปลี่ยนสีด้านหลังด้วยแฮะ เพลงก็บิวจัง <laughs> บริเวณตรงนี้น่าจะโดนตีกันก่อน ถ้าให้ผมเดาอะ โอเค ขอเช็คหน่อยนะ อันนี้เป็นคาตานะซามูไร อันนี้เป็นยาริอาชิคารุ โอเค กองส่วนใหญ่ก็เริ่มน่าจะไปมาทางนี้ อ๋อ มีกองอ้อมมาตรงนี้ด้วยแฮะ แต่เป็นคาตานะซามูไรแล้วก็ยาริอาชิคารุ โอเค ก็กองนี้ก็น่าจะเข้ามาตรงนี้ตามปกติ โทษทีพวกข้ามมาไม่ได้นะ โดนยาริอาชิคารุยืนกัน เรียบร้อย โอเค โดนยืนกันไปหนึ่งกอง ผมพูดตามตรงเลยนะ คาตานะซามูไรยาริอาชิคารุ เดี๋ยวผมต้องรอจังหวะนะ จังหวะนี้มันเข้าบุกไม่ได้อะ
My lord! The Shimazu will not commit battle. Apparently, a messenger has offended their honor by not dismounting when delivering a message.
โอเค โอเค ใกล้ถึงเวลาที่เราจะชาร์จลงไปละ เดี๋ยวรอจังหวะ รอจังหวะ โอเค พวกเขายังไม่เห็นเรา ก็ดูเป็นเรื่องดี อ้าว เห็นแล้ว สวยละ เขาเห็นเราละ พวกเขาเห็นเราละ <laughs> นึกว่าเราจะแบบล่องหนไปเลย โอเคบุกเข้าชาร์จไปตรงด้านหลังเขาเลย โอเคกองนี้น่าจะ ไม่สนใจเพราะฉะนั้นเข้าชาร์จเลย พวกกองธนูพวกเนี้ย โอเคโดนเข้าไปละ โอเคก็เหลืออีกกองสองกองนี้ก็น่าจะพอไหวอยู่แล้วก็ไปจัดการนี้ต่อ เพราะเราต้องการคนไปสำหรับการตรงนี้ด้วย โอเคส่วนกองพวกนี้ก็เป็นยาริวอลรอไว้เลย เตรียมพร้อมรอไว้ยาริวอลเข้าไว้ <laughs> มาละมาละ อ้าวแต่เข้า โอ้ทหารม้าเยอะไป เยอะไปนะนั่นน่ะทหารม้าเนี่ย
My lord, we are betrayed! Lord Hideaki has joined forces with the Tokugawa and is now charging down the mountain towards us!
โอเคเรารู้อยู่แล้วเพราะว่าเกมนั้น spoil ไว้แล้ว <laughs> ซึ่งก็ <laughs> อย่างที่ผมคิดเลยผมจัดการ <laughs> เขาก่อนที่เขาจะนั่นอีก โอเค ทานมา ลงมาพร้อม แล้วก็ไปชาร์จไซโบคาวารีเลยเฮ้ยไม่ใช่ บัวชิการุ โอเค โอเคกองนี้ก็มาตรงนี้เลย โอเคดูเหมือนพวกเขาจะโดนล้อมละอ๋อแล้วก็เอาปืนมาด้วยแฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เอาปืนมาก็ไม่ได้ยิงอยู่แล้วแหละ เฮ้ยกดผิดกดผิด <laughs> เอาปืนมาก็ไม่ได้ยิงหรอกพวก โอเคแผนการล้อมโทกุกาวะ <laughs> จะว่าไปคาตาน่าเราก็ไปเสริมหน่อยดูเหมือนตรงนี้เราจะกันไม่อยู่ละ โอเคแล้วก็ รีเยสือไปจัดการอะไรไหมไม่ดีกว่า โอเคแล้วก็ดูเหมือนด้านบนน่าจะไปได้ดีแฮะ เดี๋ยวเราให้กองที่เหลือพวกนี้เขาพากันถ่วงเวลา รอเราก่อนรอเราจัดทัพก่อนแล้วกันนะ <laughs> ฝากถ่วงเวลาด้วย โอเคนี่เป็นนากินาตะก็สามารถชาร์จได้อันนี้คาตานะ อันนี้คาตานะซามูไรเอ้ยคาตานะสองกองจัดการเลยพวก <laughs> คาตานะสองกองอะ โอเค ส่วนตรงนี้ก็เละตุ้มเป๊ะ โอเค เข้าชาร์จเลย เข้าชาร์จเลย ไม่ต้องรอละ โอเค ก็แหลกนิดหน่อยนะ <laughs> โอเค ดูเหมือนว่าตรงนี้จะไปได้ดีแฮะ อ๋อ นากินาตะ เราต้องล้อมนากินาตะแฮะ อ๋อ กำลังใจพวกเขาหายไปหมดละ เพราะว่าเราไปจัดการ <laughs> แม่ทัพของเขาไปเลย แม่ทัพคนทรยศเนี่ย โอเค ก็น่าจะไปได้ดี ถ่วงฝากถ่วงเวลาด้วยนะ ฐานมา โอ้ย ตรงนี้แหลกแหลกแฮะ แหลก ให้สนใจด้านหลังหน่อย โดนแทงอยู่ด้านหลังแล้วเนี่ย โอเค ทหารมาพวกนี้ก็น่าจะจัดการไปได้เยอะอยู่ แล้วก็ทางนู้น เอ้ย ถ่วงเวลาได้นานอยู่พอตัวแฮะ โอเค ทีนี้ก็เหลือแค่ตรงนี้ละ โอเค ก็น่าจะใกล้หมดละ โอเค จัดการล้อมเลย ล้อมนากินาตะซามูไรไปเลย โอ้ย โอเค ทางด้านของทหารซามูไรโทกุกาวะก็เริ่มหนีกันไปละ เยี่ยมไปเลย โอเค หนีกันไปหมดแล้ว แล้วเราเหลือ อาชิการุอยู่2กอง แล้วก็เหลือ ผมจำได้นะว่าไอ้แพทที่แล้วนี่ กองทหารกองนี้ก็จะโดนจัดการหมดเลยไม่ใช่เหรอ หรือว่าแพทนี้เขาเปลี่ยนเนี่ย โทกุกาวะนั้นได้หนีไปละเรียบร้อย <laughs> ดูเหมือนว่าผมจะฝีมือพัฒนาไปหน่อยนะเนี่ย อันนี้ หรือว่าแพทนี้มันทำให้พวกกำลังใจมันหายไปหมดเนี่ย จะพูดยังไงดี ก็ถือว่า รับอันนี้ไปเลยแล้วกันนะ
Despite betrayal, we have crushed Ieyasu once and for all. The Toyotomi clan and name will live on.
ผมขอพูดตามตรงเลยนะ เท่าที่ผมจำได้เนี่ยก็คือเราจะเหลือทัพประมาณเท่านี้ แล้วส่วนใหญ่ที่เหลือก็จะ แพทที่แล้วสำหรับแพทที่แล้วนะ เราจะเหลือเป็นพวก โบอาชิการุซะส่วนใหญ่ แล้วก็3กองนี้ที่เราเอามายืนตรงนี้ก็จะไม่รอดสักคนเลย เท่าที่ผมจำได้เนี่ย แต่ดูเหมือนว่าแพทนี้เขาจะเปลี่ยนแฮะ แล้วก็โอ้โห เราได้จัดการคนไปหลายคนเลยฮะ โอเค แล้วก็ศพส่วนใหญ่ก็อยู่แถวๆบริเวณตรงนี้เนี่ยแหละ ที่มันเละตุ้มเป๊ะซึ่งผมซูมไปทีไรมันก็แหลกทุกทีเลยเนี่ย โอ้โห โอเค งั้นก็ จบแบบงงๆเลยแล้วกันนะ อ๋อศพเยอะจัง ไม่รู้จะพูดอะไรดีแฮะ เดี๋ยวตอนระหว่างโหลดนี้ต้องนั่งคิดอีกทีหนึ่งแฮะ จะว่าไปทำไมเสียงมันหายอ่ะ เสียงเพลงมันหายนะ อ๋อ เสียงเพลงมาละ โอเค ก็เราสูญเสียไปทหารไปเกินครึ่งเลย แล้วก็ชิมาสู ตุ้มว่าแพชนี้ชิมาสูจะไม่ได้ชาร์จเลยฮะ โอเค ก็ช่างมาเถอะ แล้วก็เราจัดการทหารไปเกินครึ่งจำนวนของที่เราเสียเลยฮะ เกือบถึงครึ่งจำนวนต่างหาก แล้วก็ โอเค ก็เสียกันไปเยอะพอตัวเลย <laughs> โอเค ก็จบไปแล้วกับ Historical Battle ของโชกุน2เกือบทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ไอ้อันสุดท้ายนี่ อันนี้ผมไม่เล่นนะ <laughs> ผมขอร้องละ ผมขอไม่เล่น โอเค ก็ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะอัดคลิปอะไรต่อดี ก็ ทำไมผมคิดถึง War Thunder อีกแล้วฮะ เกมที่ทรมานผมเนี่ย โอเค ก็ คลิปถัดไปก็น่าจะเป็น War Thunder แหละ ถ้าให้ผมเดาเนี่ย โอเค เพราะว่าผมยังหาเกมไม่ได้อยู่เลย งั้นก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อดีละ งั้นก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าอาจจะเป็น War Thunder หรือเกมอะไรที่ผมอาจจะหาทันนะ ถ้าหาไม่ทันก็ War Thunder แหละ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ